โอ้ผ่านบ่น้ำเหรอ
เส้นเอามรดกเส้นเอามรดก
ผ่านบ่น้ำแล้ว
ยายเส้นได้อยู่แม่นบ่
เส้น
ผ่านบ่น้ำ
คือกิ่งได้ปะ
ซื้อตัวซ้ำเรานี่แหละ พอแล้ว
ปาดเบิ่งฝีเบิ่งลายมือยายเนี่ย โอ้โห มอบพินัยกรรม100 ล้านบาทวันนี้
แม่นแล้ว
ถูกต้อง เอาไปเลยเงินล้าน
นี่บ่
มาบ่มา
ไปเลยเงินล้านตัวละ
เฮ็ดบานเฮ็ดจำเฮ็ดเฮ็ดจำเฮ็ดจำเฮ็ดจำเฮ็ด จำเฮ็ดจำเฮ็ดจำเฮ็ด จำเฮ็ดจำเฮ็ดจำเฮ็ดโอ้
เออ
อืม
โอ้มักเล็ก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 
หดขาซุก
ก็ปักเล็ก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 จ้ะ
หดขาซุก
อุ๊บ เดี๋ยวนี้บานเนาะ กูเป็นอะไรบานเนาะ เด้อนางเด้อก็สิหมอลำสิงหมอลำสิงเนาะเนาะ สิง เออ เอาสิหมอสิ
ว่าเราอุ้มนาน
เอาเส้นนะเอาเส้นเอาเส้น เนี่ยเนี่ยเลยเว้ยไม่เอาด่าวน
เนี่ยห้องด่า
เจ้าผับพระเพียได้ห้องอยู่เนี่ย เนี่ยนี่ที่มาลง ที่มาลงมัน ลงเลยบานแล้วมาสิเส้น จุกไป
อันนี้ใบสมรส
ไอ้แม่ใส่แว่นเข้าไปใส่แว่นให้คนเบิ่งใส่ให้คนเบิ่งเนาะ เนาะ ให้คนเบิ่งเนาะ เออ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ โอ้ คิวยงแล้ว คิวยงแล้ว โอ้มือแตกครับผม บ่สน บ่ได้สน
นี่
บ่ได้สนบ่ได้สน มึงเดียวนี่
แม่นกับอันข้างหลังกับอันข้างหลังนั่นเป็นอัน สำเนาถูกต้อง บัตรประชาชน
เอาเป็นตานี่มันตาโดนแล้วตัวนี้มันเห็นหงแล้ว ทายาทโดยถ้ำนี่บ่
อืม
เส้นสองมองเหมือนเดิม
ใคร ใครจ๊ะ อืม ใคร ใครนี่
ไม่ได้มันมีเลย
ใครนาริตะเหรอ
เจ้า ไปบัตรก่อนผู้ใดไปถ่ายบัตรผู้ใดไปถ่ายก่อน
อืม
ตัวแล้วมันน่ะเอาไป เอาไปนั่งสี่ใบ
ไว้
ไว้ไปไทย นี่ร่างมันหัวแล้วอยู่นี่เด่น มาตูดลงน้ำเกะนี่
เป็นสำเนาเสียงบ้านอยู่ใช่
เออมาเบิ่งโลดมาเฮ็ดโลดขาเป็นหาง
มูค่ะ
เบิ่งดากเนี่ย
เอาข้านเอาข้านก็ถือว่าไปลานก็ให้เพราะลานบ้าน
อืม
ข้างมันตูดตวดแน่จ้ะ
ให้กูตูดให้ตูดสักก่อนแน่ว่าฉันบอกตูด
อืม
อันลูกขึ้นห้องนะตูด
ตูดตวดแน่จ้ะ
ให้ลูกขึ้นสักก่อนแน่จ้ะตูดไปตัวห้องแล้วมันห้องโดนขีบอยู่ตูดไปสิ
เย็นบ่ละตีน
ไปอู้ ไปจังสิ
ตีนก็เย็นให้ดี
ไปโจกขึ้นบ้าน
ตีนน้องก็เย็น
อืมนี่ถุงเท้า
ใส่ได้บ่บัดนี้
ใส่เลยก็ได้ ตีนเย็นเย็น เท้าเย็นเย็นใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย อันนี้ปากใครคะเนี่ย อันนี้จมูกใครคะเนี่ย อ่า
มันเย็นนี่ล่ะมันเย็น ไปกินเป็ดแบบ
อืม
กินเป็ดกินเป็ดหน่อย
อันนี้มือใครเนี่ยอันนี้มือใครอันนี้มือใครอันนี้มือใครแบบโอ้ ตีนมันกุ้ง
อืม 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 ค่อยๆค่อยๆเย็น
มาโหลดกูสิยิ้ม กลัว
หยิบมาแฟนคลับนะยาย
เนี่ย
กินข้าวแรกเนี่ยกินข้าวแรกอะไรวันนี้บอกแฟนคลับหน่อยเร็ว
โอ้กินข้าวกับหนึ่งปลา
อืมหนึ่งปลาอะไรอ่ะ
หนึ่งปลานิ่น
นึกว่าปลาสลิด
โอ้ปลาสลิดทาง
ฮะ
ปลาสลิด
เหมือนอะไรบ่
ก็ได้กิน
มันมีบ่เนี่ยตัว
ตู้เย็นนี่
เออเดี๋ยวคอยจะไปหนึ่งกินอยู่นี่คอยยุ่งเขา
หนึ่งจึงได้
มีเขาบ่ เออเต็ม
สมองเนาะ
นี่
อีหนูหน่อยมันหนึ่งเรื่องกัน
น่าจะเป็นหนึ่งปลาสลิดกินอยู่ รับหรือบ่
หนึ่งเบิ้นเบิดแล้ว
แม่กล้วยอะไรบ่
มีแต่อันตกกินนั่นล่ะเอาใส่จานไว้อีแพ้มันบ่กินย่างอยู่
อืม
ไปอุ่นมากินโลด
จำกับเจียวนี่สิเสียบ
แพ้มันบ่กิน
เอายายมื้อนั้นเขาถือเอกสารอิหยังไปบ่
ก็ ลาบหมูอีกอย่าง
เขาถือเอกสารไปติมื้อนั้น
ไปตูดเบิ่งกันน่ะอัน
อยู่ไส
นี่นั่นน่ะตูดเบิ่ง โอ้ยกูทายไปอยู่ได้เหรอมื้อนั้น
นั่นล่ะอยู่ไส
จักเล็กซื้อมาซื้อไปนั่งเนาะ นี่รถเบนซ์รถเบนซ์มันมีบ่ ย่านสงสัยย่านไม่รถเบนซ์อยู่เด้อ
เอกสารนะบ่
โอ้ไปนั่งเด้
เป็นแฟ้มบ่ เมื่อเช้านี้เขาเอาขึ้นมาได้เขาเอารถไปล้างเอาไว้ใส่ละเห็นนี่บ่
อย่าง
เห็นไปอันเอกสารน่ะนะ
ฮะ
เก็บไว้แล้วบ่
เออ
อันนี้ว่าตู้เอาขึ้นมานะ
เอาแต่บัตรบ่อีหนู
อยู่เห็นอยู่
เอาหนู เอาแต่บัตรบ่หรือทำเนานำทะเบียนบ้านนำ
เอาสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรนำ
แสงฟอง ให้ไว้เหรอเอานั่นในป่าไม่ยังนี่แม่นบ่
ก็มีเยอะแล้วมันหันไม่เฮียน
เอาคนอื่นตัวสิไปบ่
บ่แม่นสิส่งเมลให้เขาเดี๋ยวนี้
น้องไปเอาแค่ในป่าดิล่ะ
บ่ให้หนูเขียนมาทางนี้ก็ได้
เอาเครื่องให้เอกสารอย่างเดียวก็มีไหม ลองตุ้ยไหม
อยู่นี่ก็มี
ขอบัตรนะ
คุณไปตูดอันนั้นตูดอันนั้น แม่นหมดเนาะ แม่นดอกไปไปตูดออกมานั่นอยู่หันเกนั่น
เก็บ
กระเป๋าอยู่กระเป๋า
ทะเบียนบ้าน
พี่อันนั้นโต๊ะพี่อันนั้นตังอยู่นี่อันนี้ละอันนี้ละ อยู่กระเป๋าอันละแม่นบ่เออ ว่าอันนี้สิ ว่าซื้อมานี่โอ้คือเออเออซื้อตู้เอออันนี้ละ
นี่บอก
เออ ตู้นี้มันละ
ยิ้ม
กระเป๋านี่เอาเบิ่งกัน เห็นบ่ขาดบัตรเห็นแล้วบ่ ไป
โอ้ยเงินเนี่ยมาหลายคัก
ได้ โอ้ อยากหัวนี่จะน้อยของเลย
กระเป๋าคือวัยรุ่นใช่ไหม
กระเป๋ามันอึดดิเขาเอาให้ กระเป๋าผู้ใดให้พี่แจ๋วตัวให้ ยังให้ที่เอากระเป๋าอย่างไหนให้ เจ้าไม่เอายางนี่
หืม ใบเมื่อนั้นล่ะถือไปนำ
โอ้โอ้ไว้แต่
ที่20นั่นถือไปนำ
ประมาณนี้ว่าหนีลงกันจักแล้ว20อันว่า เดี๋ยวเอาไหมกระเป๋ามันมา
นดขึ้นมาเอานี่ไปถ่ายเอกสารให้เอื้อยแหน่
เอา
พ่อขอคัดอันขออันสำเนาทะเบียนบ้านขึ้นได้บ่คะนี่สิไปถ่ายของยายบัดนี้
ยังบ่ผม
ดีกับมันนี่ ชี้มาหน่อยชี้มาหน่อยคือหูเถอะลูก อืมนี่แหละคือหูเถอะลูก
ได้ตัดน้องมันเป็น แบบลายโหลดจกไปอีกก่อน
โอ้ใส่ถุงเว้ยบ้าน มันตีนเว้ยบ้าน
แบ่งเลยได้ใบใหญ่
เส้นอันนี้เขาเนี่ย
แบ่งเลยได้ใบ
มาเส้นไอ้กระดาษเขาเนี่ยหม
ละ
ไปส่งให้เขา เออ
ถ่ายคลิปบ่นี่
อืม
เอ้ารถใหม่บ่นี่
อืม
เออไปส่งให้เขาส่งไม่
เชื่อไหม
มันเดียวหมองหนึงอะนะ
บัตรประชาชนบ่นำแน่นี่ส่งอันไปให้มหาหิง
เอมาหิงมา
มหาหิงไทย รีวิว
ส่งอะไรเหรอ
อันเขาขออันสำเนาบัตรตัวจริงส่งอัน ไปที่นี่เขาถึงว่า
อ๋อเขาเกิดบ่
แม่น
เออไม่อยู่ มีเส้นเหลืออยู่เดี๋ยวได้เอา
โอเคค่ะ อันเย็นสุดบ่
อันนี้บ่ อันนี้เอามาจากสามชุดก็ได้ครับยาย
บ้านสมัยบัตรสมัยโบราณบ่นี่ของเมืองเนี่ย เกิดท่านบ่นี่
นาริตะ
ใหญ่
ถ่ายพศ2548โอ้
เอามันก็ตลอดชีพเด้อ
คือดีแท้
ตลอด
เพื่อน Finland เกิด2543 44 45 46 47 48ถ่ายตอน PYB Finland 5 ขวบ
อืม
เอาน้องเอาน้องเกียร์เอา บ่
เอามาให้แน่จักชุด
พูดพูด
สิถ่ายให้เขาก่อน
กระเป๋าไม่ใหญ่อัน
ที่ละแม่
ได้อะ
บัตรอันหนึงบัตรอันหนึงทะเบียนบ้านอันหนึงเอามา
บ่อึด บ่อึดหยังเก็บ มันหนัก
เซ็นแล้ว
เอาน้ำยาเทพ น้ำก็
อันนี้เซ็นแล้ว
ดีได้ใส่เก็บเก็บหยังก็ได้ดี
นี่ว่าให้เห่าลองลองกับเฮ็ดเบิดบักแข้ง
แต่ว่า บ่ มากอ่ะ
มาคุยมักเล่น
ตั้ง
ว่าให้เห่าลองลองก็เอาเบิดบักแข้ง
มาคุยมากเว้ามันก็มันเป็นจังซั่นมันว่า
สาวมาคุยมันมาคุยคือพอมัน
วานเบียเงินไม่กูกัน
เดี๋ยวยังเต็มกระเป๋าอยู่นี่
ก็คือกันว่าเงิน
กระเป๋ายี่ห้ออย่างนี้โอ้สีน้ำเงินบ่เนี่ย
ว่าเงินกัน